สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ แล้วก็สอนวิธีการตั้งค่านะครับ การเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi และรหัสผ่านนะครับ ของตัวเราเตอร์นะครับ D-LINK DSL สองแปดเจ็ดศูนย์ เอ นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ สเปคเราเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็น เอ ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ดังนั้นตัวเราเตอร์ก็จะปล่อย อชื่อ Wi-Fi ในส่วนของย่านความถี่ทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี นะครับผม สำหรับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ทำการตั้งค่านั้น ให้ทำการตัดอินเทอร์เน็ตออกไปก่อนนะครับผม ให้เหลือเฉพาะตัวเราเตอร์นะครับ กับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ทำการตั้งค่าเท่านั้นนะครับผม จากนั้นให้ทำการต่อสายแลนเข้าช่องแลนช่องใดช่องหนึ่งนะครับ แล้วต่อเข้ากับตัว คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ทำการตั้งค่านะครับผมสำหรับใครที่ตั้งค่าผ่านตัวมือถือนะครับ ให้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัว D-LINK DSL สองแปดเจ็ดศูนย์ เอ นะครับผม จากนั้นให้ทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวเบราว์เซอร์ที่ผมใช้งานจะเป็น Google Chrome นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปตั้งค่านะครับ ขออธิบายเกี่ยวกับตัว ไอ พี ก่อนนะครับ ไอ พี ตั้งต้นของตัวเราเตอร์รุ่นนี้จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม ส่วน ไอ พี ที่เราทำการจับคู่กับ แอร์การ์ด นะครับ แล้วต้องเปลี่ยนแปลง ไอ พี นะครับ จะเป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ในส่วนของคลิปนี้เราจะสอนตั้งค่าที่ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับสำหรับลูกค้าท่านใด ที่ได้รับสินค้าเป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันนี้ได้นะครับ เปลี่ยนแค่ตัว ไอ พี นะครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบราว์เซอร์กันนะครับ เมื่อเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ที่ ยู อาร์ แอล นะครับ ให้พิมพ์ตัวเลข ไอ พี ของตัวเราเตอร์นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วกด Enter นะครับ ตัว อินเทอร์เฟซของตัว หน้าล็อกอินนะครับ ของตัวเราเตอร์ D-Link ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าทำถูกต้อง ในส่วนของ Password นะครับ ให้ใส่ admin ครับ admin ตัวเล็กทั้งหมดนะครับ กด login ครับ ในหน้านี้นะครับ ถัดมานะครับ ให้กด cancel นะครับ แล้วกดตกลงนะครับผม ทีนี้ เราก็จะเข้าสู่หน้าอินเทอร์เฟซของการตั้งค่านะครับ ของตัว D-Link นะครับ ทีนี้ในเมนูทางซ้ายนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ มี สองจุดสี่จี Wireless แล้วก็ ห้าจี Wireless นะครับ อันนี้จะเป็นเมนูสำหรับ เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi แล้วรหัสผ่านนะครับผม เริ่มที่ สองจุดสี่ ก่อนนะครับ หลังจากที่คลิก สองจุดสี่ แล้วนะครับเมนูแรกนะครับ Wireless Basic นะครับ ให้ทำการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi นะครับ ตรง เอส เอส ไอ ดี นะครับ เปลี่ยนตามต้องการนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อ BOY-OZONE นะครับ ในตัว Country ตัวนี้ให้เลือกเป็น ยู เอส เอ นะครับ แล้วก็ในส่วนข้างล่างนะครับ Wireless Channel นะครับ ให้เลือกเป็น Auto นะครับ เห็นไหมครับ ถามว่าทำไมไม่เลือกเป็น Thailand นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ ในส่วนของถ้าเราเลือกเป็น ยู เอส เอ นะครับ Channel ที่เราได้ก็จะเป็น สิบเอ็ด Channel นะครับ แต่ถ้ากรณีถ้าเราเลือกเป็น Thailand นะครับ Channel ที่เราได้จะเป็น สิบสาม Channel นะครับ จะเพิ่มขึ้นมาอีก สอง Channel นะครับ ทีนี้ปัญหาคือทำไมถึงให้เลือกเป็น ยู เอส เอ ครับ เพราะว่า มันจะมีอุปกรณ์บางตัวนะครับ ที่ไม่รองรับ Channel สิบสอง แล้วก็ สิบสาม นะครับ ถ้ากรณีเราตั้งเป็น Thailand นะครับ แล้วตัว Wireless นะครับ Auto สแกนนะครับ Channel ไป on อยู่ที่ Channel สิบสอง แล้วก็ สิบสาม นะครับ มันจะทำให้อุปกรณ์ดังกล่าวนะครับ มองไม่เห็นตัวชื่อ Wi-Fi ที่ตัวเราเตอร์ D-LINK ปล่อยออกมานะครับ ดังนั้นเพื่อป้องกันปัญหานะครับ เราจะตั้งค่าเป็น ยู เอส เอ นะครับ เพื่อให้มันมี Channel แค่ สิบเอ็ด Channel นะครับบังคับ fix นะครับ ย้ำนะครับเป็น country เป็น ยู เอส เอ นะครับ แล้วก็ Channel ก็เป็น Auto นะครับ จากนั้นกด Apply ครับ เมื่อเรากด Apply เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราสังเกตมุมซ้ายบนนะครับ ตัวเบราว์เซอร์จะหมุนประมวลผลนะครับ หลังจากที่ประมวลผลแล้วก็เซฟค่าให้นะครับ ตัวเราเตอร์จะหยุดนะครับ หยุดหมุนนะครับ ตรงนี้ให้เราสังเกตนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นก็กลับไปที่ สองจุดสี่ Wireless เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Wireless Wireless Security นะครับ อ่าไปตั้งค่ารหัสผ่านนะครับ ในส่วนของการตั้งค่ารหัสผ่านนะครับ ในส่วนของ Security Mode นะครับ ให้เลือกเป็น ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู พี เอ สอง Mixed นะครับผม แล้วก็ข้างล่างสุดนะครับ Pre-share Key นะครับ ให้ตั้งรหัสผ่านที่ตัวเองต้องการนะครับ ผมจะตั้งเป็น หนึ่งหนึ่งสองสอง สามสามสี่สี่ นะครับ ลูกค้าตั้งอะไรก็ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ จากนั้นกด Apply นะครับ แล้วก็รอเหมือนเดิมนะครับ มุมซ้ายบนเราเตอร์ประมวลผลด้วยการหมุนนะครับ แล้วก็จะสำเร็จบันทึกค่าต่อเมื่อหยุดหมุนนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ห้าจี ทำเหมือนกันครับ ไปที่ Wireless Basic นะครับผม ตัวนี้ผมจะตั้งเป็น แล้วก็ต่อท้ายด้วย ห้า จี เอช แซด นะครับ อ่า ตัวนี้ ถามว่าตั้งเหมือนกันได้ไหม ตั้งเหมือนกันได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราเชื่อมต่อแล้วมีปัญหาเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าเราเชื่อมต่อในส่วนของ Wi-Fi ย่านความถี่ไหนอยู่นะครับ เพราะว่ามันจะทับซ้อนกันอยู่นะครับ ดังนั้นแนะนำว่าให้ตั้งแยกนะครับ ของผมก็จะต่อท้ายด้วย ห้าจี นะครับ มันก็จะดูง่ายนะครับ country ก็เหมือนกันครับ เป็น ยู เอ ส เอ นะครับ ข้างล่าง Channel ก็จะเป็น Auto ครับ แล้วกดเซฟค่านะครับเหมือนกันครับ กลับไปที่ ห้าจี Wireless นะครับ แล้วไปที่ Wireless Security นะครับ ตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู พี เอ สอง Mixed นะครับ แล้วก็รหัสผ่านข้างล่างนะครับ รหัสผ่านของตัว ห้าจี จะตั้งเหมือน สองจุดสี่ ก็ได้นะครับ หรือตั้งไม่เหมือนก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วกด Apply นะครับหลังจากตัวเราเตอร์เซฟค่าเสร็จแล้วนะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับ ลูกค้ากลับไปเช็คดูก็ได้นะครับ ว่าที่เราตั้งค่าไว้อยู่ไหมนะครับ ทั้งในส่วนของ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าอยู่มันก็จะเห็นนะครับว่าอยู่นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ เพราะบางคนเป็นมือใหม่นะครับ ก็ก็สามารถ ผิดพลาดได้นะครับดังนั้นกลับมาเช็ครอบหนึ่งก็ดีนะครับ อันนี้ครับเสร็จแล้วครับสำหรับการตั้งค่าในส่วนของชื่อ WiFi แล้วก็รหัสผ่าน เราเตอร์ D-LINK DSL สองแปดเจ็ดศูนย์ เอ นะครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัวชุดเราเตอร์บวก แอร์การ์ด นะครับ เป็นชุดสำหรับใช้งานแบบขนาดย่อมๆเล็ก ๆ นะครับ ในบ้านนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้จากลิงก์ใต้คลิปนะครับ ครับจบแล้วครับสำหรับการรีวิวการตั้งค่าวิธีการเปลี่ยนชื่อ WiFi รหัสผ่านครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ